พี่กุ้งกดสิวเองค่ะ ตามต่อซีรีส์สุดท้ายนะคะ ก็คือซีรีส์ที่ 7 นะคะ ซีรีส์นี้มี 7 ซีซั่นนะคะ กดลูกค้า 1 หน้านะคะ มี 7 ตอน ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครดูตอนนี้ยังไม่ได้ดูตอนที่ 1 ก็กลับไปดูตอนที่ 1 ได้เลยนะคะ ว่าพี่กุ้งกดแบบไหนนะคะ อย่าลืมนะ สิวอุดตันกดออกหายเจ็บนิดนึงนะ กดตรงนี้จะช้าๆหน่อยนะคะ ได้ไหม นี่ก็คือแห้ง ศาสตร์จะไม่สะกิดแล้วนะ เอาออกให้แล้วค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจด้วยกันนะคะ ตรงคอมุมไม้จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะลูก หัวไม้จะกลับไปกลับมานิดหน่อย ตาลาย แต่น้องนิ่งมากนะคะ ฝากกดหัวใจให้น้องหน่อยนะ เห็นไหมพี่กุ้งกดเอาตอดำๆนะคะ ที่อยู่บนผิวออกให้กับลูกค้าให้หมดนะคะ ส่วนการหมดแบบหมดละเอียดเลยไหมก็คือเท่าที่ตามองเห็นนะตอนที่เรากำลังกดเนี่ยลูกเราก็จะสามารถกดออกให้ได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเราไม่ลืมนะหลังจากการกดสิว เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวค่ะมาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยมาร์ก ละลายหัวสิวค่ะ ช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวล่าเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ มาร์กฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ ลดการระบมของผิวการอักเสบของผิวหลังจากการกดสิวนะคะ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่กุ้งด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ หลังจากการกดสิวอย่าลืมนะคะ ดูแลผิวหลังจากการกดสิวคือสิ่งที่สำคัญมากๆ เพื่อควบคุมผิวไม่ให้เกิดสิวซ้ำอีกค่ะ